สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะพารับชมนะครับตัวกระบะตอนเดียวของเราสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ตัวนี้ Next Gen STD นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว สี่คูณสอง นะครับเรามีให้เลือกทั้ง สี่คูณสอง แล้วก็ สี่คูณสี่ สี่คูณสอง คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับถ้าเป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะครับคันนี้นะครับลูกค้าเอาไว้ใช้ในสวนนะครับการตกแต่งของเขานะครับก็มีเพียงตัวคอกเหล็กนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายที่มีกันชนท้ายเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวรถ STD ของเรานะครับที่กำลังได้ความนิยมมากๆเลยซึ่งราคาของเราดีมากๆนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยกันชนหน้ากระจังหน้าของเรานะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบสีดำล้วนนะครับมีเส้นขีดด้านข้างคู่นะครับพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดที่มีขนาดใหญ่ส่วนตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยไม่เหมือนใครเลยมีการทำสี ที่เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้นะครับพร้อมกับตัวด้านบนนะครับที่ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับฝากระโปรงก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินทั้งหมดตามสีของตัวรถเลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโคมแบบ multi-reflector ตัวหลอดด้านในเป็นแบบหลอดแบบไฮโดรเจนนะครับไฟส่องสว่างแบบสีส้ม จุดต่อมาเลยล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับรองรับการบรรทุกได้ดีมากๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับก็เป็นในส่วนของตัวยางรถปัจจุบันนี้เป็นยางดันลอปนะครับ ตัวยางเนี่ยนะครับก็ลองอย่างที่อันบอกนะครับก็เป็นยาง เอช ที ก็รองรับการบรรทุกการวิ่งก็เงียบด้วยนะครับอ่า กระจกมองข้างของเรานะครับก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างมาให้แล้วคันนี้เราติดฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกเลยแล้วก็ กันศาสตร์นะครับเราติดตั้งให้ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารนะครับคันนี้มาพร้อมกับในส่วนของเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวรถที่เน้นการบรรทุกเนี่ยนะครับเกียร์เราไม่จำเป็นต้องทดเกียร์เยอะนะครับใช้งาน ห้า เกียร์เนี่ยเรียกว่าลงตัวมากๆเลยพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับนิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวเรามารับชมภายในของตัวรถกันดีกว่านะครับตัวตัวเบ้ามือเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีดำมีรองเบ้ามือเพิ่มเติมนะครับอ่าภายในตัวรถนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเบาะนะครับตัวเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับ หน้าจอของเราก็มีมาให้แล้วนะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายด้วยนะครับตัวนี้สามารถเช็คตำแหน่งของตัวรถผ่านระบบ Ford Pass ได้ด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วมีไฟหน้าออโต้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ของเรานะครับเป็นเกียร์ของตัว Next Gen เลยนะครับที่มีบอกตำแหน่งของตัวเกียร์นะครับอ่าเดี๋ยวอันพารับชมนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับคันนี้ก็ลูกค้าติดคอกนะครับตัวนี้ก็เราเรียกว่าเป็นคอกซิ่งเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นแบบสี่ชั้นนะครับสามช่องตัวนี้ก็จะเป็นตัวสแตนเลสอย่างดีเลยไม่เป็นสนิมด้วยนะครับแล้วก็เจาะ ตรงในส่วนของตัว liner ของเราตัวบาร์ด้านข้างนี่มีเดิมๆมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับที่เป็นเส้นสีดำนี้นะครับยกเว้นว่าตัว ตัวคอกตัวนี้นะครับคอกสแตนเลสของเราที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับมาพร้อมกับในส่วนของตัว liner ฟอร์ดของเรานะครับตัวนี้ความยาวก็เรียกว่ายาวมากๆเลยรองรับการบรรทุกได้ดีมากๆเลยนะครับมีบาร์ท้ายตัวนี้นะครับเพื่อเอาไว้ปิดกั้นด้านท้าย อ่าครับ สำหรับกันชนท้ายคันนี้นะครับเราติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายที่เอาไว้สำหรับเวลาลูกค้านะครับขึ้นลงของก็ทำให้สะดวกสบายเวลาเราปีนขึ้นด้วย นะครับตัวนี้ก็ด้านท้ายของตัวรถมีโลโก้ Ford นะครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้อ่านี่ครับตัวนี้ก็รอบคันของตัวรถเรานะครับถ้าลูกค้าอยากได้นะครับอันมีโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะครับมีโปรโมชั่นออกรถแบบเริ่มต้นนะครับใช้เงินไม่เท่าไหร่ก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Ford เพื่อเอาไว้ใช้ในการวิ่งนะครับในไร่ในสวนได้หรือเอาไว้ใช้ในกิจการนะครับหรือเอาไว้ใช้ในระบบการขนส่งปัจจุบันเนี่ยซึ่งบูมมากๆเลยนะครับเอารถนะครับตอนเดียวที่บรรทุกได้ดีมากๆใส่ตู้ทึบแล้วก็เอาไว้วิ่งเป็นรถขนส่งของนะครับขนส่งพัสดุนะครับถ้าลูกค้าอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับตอนนี้ Ford เรานะครับเรียกว่าการตกแต่งมีรูปแบบมากมายเลยนะครับแล้วก็พร้อมกับโปรโมชั่นมากมายลูกค้าอยากได้แบบไหนเพียงแค่ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาหาอันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า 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 เก้า แปด ห้า นะครับรับรองได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดแล้วก็พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับให้ความรู้ความแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รถ Ford ที่ดีมากๆด้วยยังไงอันฝากกดไลค์กดแชร์คลิปตัวรถ Ford STD ตอนเดียวคันนี้ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ